มองเลยวะ
เอาเอาปะล่ะ
เอาดิ
อ่ะเอามาดินี่นี่นี่โอ้โหนี่มีหลวงพ่อนี้นี่เออนี่นี่
กลับมาดิ อ๋อ ว่าไง
อันนี้หลวงพ่อเงินนี่วัดบางคลานสภาพสวยเออ
อ่า เออถ้า
ลองดูลองดูลองดูมีหลายหลวงพ่อโอ้โหเห็นไม่บอกว่าจะเอา
อืม เออก็เอาดิ
นี่ถ้าเอาเอาได้เลยนี่
เอาอยู่แล้วเออ
โอ้หลวงพ่อมีเยอะแยะมากมายเลย นั่นแหละ
ไว้ก่อนได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหจะจะไว้ก่อนนะเอ้ยนี่นี่นี่มีนี่อีกมี
ไว้ก่อนไว้ก่อน อะไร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 นะ เอออะไรนะเออเหรอโอ้
ก็ดูลองลองดูก่อนเอาเห็นบอกว่าจะเอา
ก็
เอาก็เอาดิ
ก็เดี๋ยวก่อนนะไว้ก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เอาเออไม่ได้ แล้วนี่ไม่ดูหรอนี่ไม่ดูหรอ
ยัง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 เอาเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเอาไว้ก่อนฟรีไว้ก่อนไว้ก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
บอกจะเอาอะไรวะ เอาบอกจะเอานี่นี่ไงนี่ไง
โอ้โหเอาอะไร
เอานี่นี่นี่เต่าเต่าเต่าพ่อเงิน
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเก็บเต่าอีกแล้ว
เออเออเต่าพ่อเงินไง
โอ้ อือมันยังไงเนี่ย
โอ้โหก็เดินผ่านเอาเอาเอาปะละเอาเอานี่ไง
ก็เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่ะ พอทบพอทบ
เอาเดี๋ยว
เออเออพอทบพอทบ
เอากระทบอีกแล้ววัดชนแดนนะ
เออ
เอาไว้ก่อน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 เดี๋ยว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 ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวกินข้าวอยู่กินเดี๋ยวจะกินสั่งเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ปีศูนย์ห้าปีศูนย์ห้า อะไรวะไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่นี่นี่ยังมีนี่นะ
อะไรกับพี่
เอาปู่ทวดนี่ไงนี่ปู่ทวดก็
โอ้โห อะไร
เอานี่
จะเอาเดี๋ยว แหมแป๊บนึงอือหือ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้ยไว้ก่อนดิ
มีมี
พ่อจ่าได้กิ่งห้อยกิ่งพ่อจ่า
โอ้โหนี่โอ้โหเหรออือ วัดบางกระเบาดิโอ้ย
เออ แล้วไม่ต้องกลัวแม่มีบัตรด้วยมีบัตรด้วยมีบัตรด้วยผมพกบัตรมาหมด
เฮ้ยเหรอโอ้โห ผมผมปวดท้องอะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันได้ปะแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหปวดท้องมากเลย โอ้ยแม่งไปไหนแล้ววะกูไม่เจอแม่งละโชคดีนะเนี่ย
อ้าวเจอเอาจะเอานี่ไงจะจะเอาเอาอยู่ไหมเนี่ยจะเอาอยู่ไหมเนี่ยโอ้แล้วบอกจะเอานี่พ่อเพชรพ่อเพชร
เอา เอาเอาสิ นี่อะไรเนี่ยพ่อเพชร
เนื้อชินเนื้อชินชินตะกัว
พ่อเพชร โอ้โห
โอ้โหแล้วบอกจะเอา
เอาเอาอยู่แล้วล่ะ
ก็เห็นชัดตั้งแต่ที่ตู้เนี่ย
ก็ มีอย่างอื่นไหมล่ะ
โอ้มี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 เออไม่มีแล้วอะไรนี่พ่อเงินนี่หนึ่งห้านี่เออหนึ่งห้านี่
อ๋อ อะไรกัน อ๋อเพราะเงินหนึ่งห้าโอ้โหสวยมากเลยเนี่ย
สวยสวยสวย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีผมลืมของไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอ่าได้
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงว่ากัน กูแม่งกว่าจะหนีมาได้แม่งไม่น่าพูดเลยว่าเอาไม่เอา
เอาสรุปเอาไหมเนี่ยโอ้โหนี่ระฆังหลังค้อนทีเด็ดชิ้นสุดท้ายเลยเนี่ย
เอา เหรอ เหรอโอ้โห
เออ
เอาพอดีผมไม่ไม่ว่าจริงเดี๋ยว
โอ้อันนี้มีจานนะเนี่ย
รู้แล้วสวยมากเลยเอาเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหมเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
โอ้แล้วบอกจะเอาเอาเอายังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
โอ้โหเอายังไงเนี่ย
นี่เดี๋ยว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 ค่อยว่ากันพอดีเมียโทรตามเนี่ยเดี๋ยวไม่มีเวลาดูเลย
จะเอายังไงวะเนี่ย
นะ ขอขอร้องละนะขอร้อง
เอาแล้วบอกจะเอาไม่
ยอมก่อนยอมก่อนยอมก่อน
เอาสรุปไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันขอโทษทีนะครับขอโทษทีโอ้นะ
โอ้อะไรวะแล้วผ่านนะสรุปเอาไหมเนี่ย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 
โอ้ เฮียแม่งโคตรน่ากลัวเลยแม่งไม่อยากไม่ถามแม่งแล้ว